นี่ ประเดิมด้วยสายยานสัญญานะครับพี่เป้าคุณน่ารัก โอ้ย มันดงอย่างเดียวเนี่ย นี่มันดงปักเป้านะครับ นี่กดหางลายอันนี้เนื้ออร่อย นี่ปิ่นแก้วตัวที่สองแล้วจ้าปิ่นแก้วโอ้กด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 เฮ้ยหางควาย หางควายหางควายมาแล้ว
ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้
ฮัลโหล สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบสี่ แล้วนะครับ อี พี นี้เราจะลงกันไปที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอดอนสักนะครับ เกาะแรดนะครับ ชุมชนบ้านเกาะแรดนะครับ เป็นเกาะเล็กๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ริมเลโฮมสเตย์ เราจะมีอะไรให้ดูกันมั่ง ติดตามชมกันด้วยนะครับเพื่อนๆ เย้
ณ อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี หมายนี้ เกาะแรดครับ
กูชะลอให้กูชะลอให้
เกาะแรดเป็นชุมชนประมงขนาดเล็กตั้งอยู่ในตำบลดอนสัก อำเภอดอนสักนะครับ
ทะเลไม่สวยก็ไม่สวยก็ไม่อ้าวอยากจะ
เกาะแรดห่างจากเกาะสมุยไม่มากนะครับ ที่นี่มีสะพานสามารถขับรถเข้าไปถึงเกาะได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องนั่งเรือข้ามฟากอีกทีนึง ซึ่งก็เป็นความสะดวกสบายของเราด้วยนะครับ เพราะเราเอารถส่วนตัวกันเข้ามา จะได้ไม่ต้องฝากรถให้มันยุ่งยาก เข้าไปถึงได้เลยนะครับ ระยะห่างจากฝั่งก็ไม่มาก ถึงแล้วครับ ชุมชนบ้านเกาะแรด
ยูทูบเบอร์
ช่วงเรามาเป็นวันธรรมดานะครับ ที่จอดรถเราเลยสะดวกสบายหน่อยครับ สัมภาระกับอุปกรณ์เราเยอะหน่อยนะครับ
เบ็ดดีครับเบ็ด
เราจึงต้องใช้บริการของรถรับส่งครับ ซึ่งทางที่พักของเราก็จัดเตรียมไว้สำหรับต้อนรับเราตลอดครับ
มึงจะโมโหหลายดิเรา
ท่องเที่ยวแนวตกปลา
พอมึงโมโหปุ๊บกูชอบ
ก็จะมีอุปกรณ์เยอะหน่อยนะครับ
ใจหนึ่งกูก็น้อยใจใจหนึ่งก็สงสัย
ที่จอดรถกับที่พักเราอยู่ไม่ไกลกันนะครับ เราจึงเดินเอาดีกว่านะครับ ส่วนสัมภาระให้รถรับส่งขึ้นไปส่งก่อนแล้วนะครับ ระหว่างทางก็จะมีอาหารทะเลเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านที่นี่มาขายให้เรานะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวขากลับเราค่อยมาช้อปปิ้งกันครับ ชุมชนเกาะแรด ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชุมชนไทยเชื้อสายจีนซะส่วนใหญ่นะครับ บรรยากาศของบ้านเรือนและวัฒนธรรมก็จะเป็นแบบชาวจีนครับ ชุมชนที่นี่เป็นชุมชนแนวท่องเที่ยวนะครับ จึงมีโฮมสเตย์ให้เราเลือกมากมายนะครับ ส่วนที่พักของเราที่นี่คือ ริมเลโฮมสเตย์ครับ โฮมสเตย์ของที่นี่คิดเป็นรายหัวนะครับ หัวละ เก้าร้อย บาท มีอาหารสองมื้อ มื้อเย็นแล้วก็มื้อเช้าครับ บรรยากาศของโฮมสเตย์ที่พักของเราก็จะดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ดูเป็นกันเองดี การต้อนรับก็ดีนะครับ มาชม บริเวณห้องพักและที่ตกปลาของเรากันดีกว่าครับ การจองที่พักของพวกเรา จะเน้นความเป็นส่วนตัวที่สุด โฮมสเตย์ที่เราเลือกกันก็จะเลือกแบบที่ไม่ใหญ่มาก ถ้าเป็นไปได้ เราจะเลือกแบบเป็นกรุ๊ปเดียวนะครับ ซึ่งที่นี่ถ้ามาเกินหกคนขึ้นไปเขาจะให้เป็นกรุ๊ปเดียวเลยครับ
ขออนุญาตถ่ายยูทูบพี่ ผมลงยูทูบ ผมจะส่งให้ โปรโมทให้ครับ
ห้องพักกับที่ตกปลาติดกันเลยครับ
อันนี้ของผมสี่
เข้าทางเลยครับ <laughs> มาดูห้องพักของเรากันดีกว่านะครับ ห้องพักของเราค่อนข้างจะใหม่เลยนะครับ ความสะอาดดีมากเลยครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบครบๆนะครับ มีทุกอย่างที่โฮมสเตย์ทั่วไปมี
ได้ครับ
ส่วนภายในห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีครับ เครื่องทำน้ำอุ่นแบบไฟฟ้า ห้องน้ำก็สะอาดมากครับ ส่วนห้องที่ติดทะเลก็จะมีกระจกให้เราดูวิวทะเลด้วยครับ
ถือมาเพิ่มหน่อยดิ
ส่วนเหยื่อตกปลา
เฮ้ยมึง
จะเป็นกุ้งตายนะครับ
มึงก็ต้องแบ่งเขากินมึงไงมึงกินคนเดียวเหรอ
ซึ่งพี่เจ้าของโฮมสเตย์เขาได้พาเราไปซื้อครับ ละแวกนั้นอยู่ใกล้ตลาดครับ สำหรับท่านที่ชอบตกปลา ที่นี่ถือว่า perfect เลยนะครับ มีอ่างล้างมือใกล้ๆเราด้วยครับ เตรียมอุปกรณ์กันพร้อม เดี๋ยวเราก็จะได้ตกปลากันเลยครับ มีน้ำแข็งกับน้ำดื่มไว้บริการเราตั้งแต่เรามาเลยครับ
นี่ ประเดิมด้วยสายันสัญญานะครับพี่เป้ามาต้อนรับ
ลงเบ็ดปุ๊บ พี่เป้าก็มาต้อนรับเราทันทีเลยนะครับ สนุกดีครับ ไม่ทันไรความสนุกก็สิ้นสุดลงครับ เมฆฝนขนาดใหญ่ ก็มาทักทายเราทันทีนะครับ เรามาช่วงเดือนพฤศจิกา กำลังหน้ามรสุมเลยครับ ตกปลาได้สักพักหนึ่ง ถ้าเกิดฝนมา
โอ้โห
เราก็ต้องพักนะครับ อาจจะไม่มีอะไรให้ดูครับ
นี่มันโดนปักเป้าเลยนะครับ ตัวที่สามแล้ว
เนื่องจากว่าเจอฝนก็ไม่กล้าตกครับ
ทำไมทำไม
แต่พี่เป้ามาให้เราเล่นประจำเลยนะครับ
ความสนุกก็อย่างเงี้ยนะพี่เป้า นี่นะครับ
ตกเย็นอาหารค่ำอันแสนอร่อยก็มาแล้วนะครับ
เฟ่ เก้าร้อยบาทครับ
อาหารค่ำของที่นี่เต็มๆเลยนะครับ ทั้งปูทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งหมึกครบครับ
ข้าวสวยร้อนๆเลย
ถ้าอยากได้ไข่เจียวเพิ่มทางโฮมสเตย์ก็เตรียมให้เรานะครับ ผมว่าเก้าร้อยบาทถือว่าคุ้มครับที่นี่
แต่ผมเปิดให้ดูครับผมไปนะ ปลาอะไรวะ ปรากฏปรากฏเฮ้มาแล้วไฟหน่อยไฟหน่อย
ฝนหยุดแล้วทานอาหารเย็นแล้ว
นี่ เฮ้ยกดขี้ลิงนี่วะ
ตกปลากันต่อครับนี่ครับ
ไม่มีครับพี่
พี่กดทะเลสวยๆมาแล้วนะครับ
นี่อ่ะ นี่กดหางลายอันนี้เนื้ออร่อย ครับครับอะไรอะไรครับพี่อะไรอุ๊ย
คัน ข้างๆก็เริ่มกินแล้วนะครับ
ไปแล้ว
แต่คันนี้น่าจะเอาไม่ทันครับ
ไปช่วยเปิดไฟหน่อย ชมเรือเปิดไฟ
ช่วงนี้ก็เสวนากันไปกินดื่มกันไปตกปลากันไปครับ
มาแล้ว มาแล้วกดที่สองมาแล้ว
นี่ตัวต่อไปมาแล้วครับ
นี่
ปลาปิ่นแก้ว
ปิ่นแก้วระวังปักปวดนะจ๊ะ นี่ปิ่นแก้วตัวที่สองมาแล้วจ้ะ
ปิ่นแก้วไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม โอ้ตัวนี้
ขี้เกียจวันนี้สบายวันนี้
หกโมงเช้าณริมเลโฮมสเตย์
หกโมงเช้าณริมเลโฮมสเตย์บ้านเกาะแรดนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้น้ำเริ่มลงไปเรื่อยๆเราจึงไม่สามารถตกปลาได้เท่าที่ควรเราจึงพักผ่อนนอนกันก่อนครับ หวังว่าช่วงเช้าน้ำจะขึ้น เราจึงมาตกปลากันต่อแต่ที่ไหนได้ครับ วันนี้น้ำขึ้นช้ามากยังเห็นตอหินอยู่เลยครับ ไม่รู้ว่าจะตกยังไง แต่โฮมสเตย์ที่นี่ มีกาแฟกับโอวัลตินรองรับเราตลอดนะครับ ถ้ายังตกปลาไม่ได้ก็นั่งจิบกาแฟกันรอไปก่อนครับ
เช้าครับ
เจ็ดโมงเช้าน้ำก็ยังขึ้นช้ามากครับ
น้ำเช้าก็ยังคนทำงานอยู่นะครับ
แต่ยังว่านะครับตกปลากับธรรมชาติไม่โทษอะไรครับ เจอทั้งฝนเจอทั้งน้ำลงแล้วขึ้นช้า
ชาวประมงก็ ทำมาหากินกันแล้วนะครับ
อุปสรรคของทริปนี้ก็มีอยู่แล้วครับ อาจจะมีปลาให้เพื่อนๆดูไม่มาก ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะครับ
สดชื่นแจ่มใสมากครับ
อุปสรรคจริงๆครับ <laughs> พอน้ำเริ่มขึ้นแล้ว ความมันก็บังเกิดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ
นี่มาแล้วครับมาแล้ว เอาแหลมเนี่ย แหลม เฮ้ยหางควาย หางควายหางควายมาแล้วเนื้อดีด้วยตัวนี้
ตัวนี้ปลาหางควายครับ
ทีเด็ดครับ
ปลาเนื้อดีอร่อยมากครับ
หางควายน้ำเช้า
ได้เวลาอาหารเช้าของเรากันแล้วนะครับ อาหารเช้าของเราที่นี่จะเป็นข้าวต้มไก่ร้อนๆเลยนะครับ
ไก่โอ้โหเด็กเดียว
รวมทั้งปลาต้องโกด้วยนะครับ ทุกอย่างมาแบบร้อนๆเลยครับ ทานอาหารเสร็จแล้ว ผมจะพามาเดินย่อยกันรอบเกาะนะครับ เกาะแรดใช้ระยะทางในการเดินรอบเกาะแค่สิบห้านาทีก็รอบแล้วนะครับ โรงเรียนบ้านเกาะแรดก็เป็นโรงเรียนในเกาะ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะมีโรงเรียนเล็กๆในเกาะเล็กๆ แต่ความจริงแล้วสมัยก่อนยังไม่มีสะพานมาถึงเกาะแรด เด็กๆที่นี่ก็จะมาเรียนกันที่โรงเรียนครับ แต่ปัจจุบันได้มีสะพานเข้ามาถึงเกาะแล้ว เด็กๆก็จะเข้าไปเรียนบนฝั่งกันหมดนะครับ โรงเรียนที่นี่ก็จะกลายเป็นโรงเรียนร้างครับ ระยะทางจากที่พักมาถึงโรงเรียน จะมีโฮมสเตย์ให้เราเลือกหลากหลายที่นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ใกล้เคียงกันนะครับ หัวละประมาณ เก้าร้อย บาทซะส่วนใหญ่ พอเลยจากโรงเรียนมาแล้ว จะเป็นวิวทะเลพร้อมโขดหินสวยๆ ให้สายถ่ายรูปกันได้มานั่งถ่ายกันนะครับ ส่วนท่านที่จะอยากตกปลาก็ น่าจะตกได้นะครับ ถ้าจังหวะน้ำขึ้น แต่เรามาวันนี้เป็นช่วงน้ำลงครับ ไม่สามารถตกปลาได้ครับ มาชมวิวรอบๆเกาะกันดีกว่านะครับ ท่านที่ประสงค์จะเดินชมรอบเกาะนะครับ เดินสะดวกสบายมากนะครับ รอบเกาะ เขาทำทางเดินไว้ให้ พร้อมรั้วให้เรา มีความปลอดภัยสูงมากเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะลื่นล้มระหว่างทางครับ ผมว่าถ้าผมมาช่วงอากาศดีๆ มีแดดสวยๆ มาช่วงเช้าๆ ผมว่าผมน่าจะได้รูปสวยๆ ไว้อวดเพื่อนๆอีกเพียบเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมมาทริปนี้ฝนตั้งแต่ชุมพรลงมาเลยนะครับ เลยไม่สามารถหาภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆดูได้ครับ เดินชมวิวรอบเกาะสักพักหนึ่ง ก็จะเดินเข้ามาถึงบริเวณชุมชนที่อยู่อาศัยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านขายของชำนะครับ ให้พวกเราจะซื้อของหรือจะซื้อของฝากกลับบ้านนะครับ มีศาลเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ สำหรับให้เราเข้าไปสักการะขอพรครับ เรามาท่องเที่ยวแล้ว เราได้มาสักการะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำถิ่นก็ดีนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับเราด้วย นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ศาลเจ้าพ่อเสือครับ เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านที่นี่นับถือศรัทธากันมากครับ ส่วนใหญ่พวกที่มาขอพรของศาลเจ้าพ่อเสือบ้านเกาะแรดจะขอพรกันเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับ ซึ่งสายขอพรอย่างพวกเราก็ไม่พลาดนะครับ หวังว่าถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาเยือนเกาะแรดกันอีกครับ แฮปปี้ครับทริปนี้มีความสุขมากๆครับ
ฮัลโหล บ๊ายบายนะครับ จบทริปครับ เกาะแรด ริมเลโฮมสเตย์เกาะแรด ปิดทริปอย่างสวยงามนะครับ สำหรับท่านที่ชอบการพักผ่อนแนวตกปลา ที่อยากได้ความส่วนตัวหน่อย แนะนำนะครับที่นี่บ้านเกาะแรดนะครับ ริมเลโฮมสเตย์เกาะแรด ที่พักดีครับ ส่วนตัวดี อาหารอร่อย อบอุ่นดีนะครับ การบริการของเจ้าของใช้ได้เลย ไปกันครับ ไว้ติดตามเรา อี พี ต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกัน ติดตามด้วยนะครับ บายบาย เกาะแรด ริมเลโฮมสเตย์
อีกแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ขากลับเราได้มาอุดหนุนสินค้าของชุมชนนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนเลยนะครับ
ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ทั้งขนมทั้งของทะเลแห้ง
ลืมชิมรสอะไรมึงอ่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากพักผ่อน อยากหาอะไรใหม่ๆทำ
ถ่ายปะ
อยากไปสถานที่ที่สงบสงบคนน้อยๆ
เดี๋ยวลองเข้ายัง
ไม่พลุกพล่าน ลองมาเที่ยวเมืองเล็กๆ เกาะเล็กๆ แบบเกาะแรดที่ดูนะครับ ผมว่าได้ความเป็นส่วนตัวดีครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ โปรดติดตามผมด้วยนะครับ ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้ครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
ถ้ามีโอกาส ใครบนอะไรไว้เปล่า
กูขอพรเฉยๆ
โอเค